น้ำโขงวิเคราะห์สถานการณ์ในเวลานี้นะคะ บอกว่านี่เป็นการปลุกกระแสชาตินิยม กรณีพื้นที่อ้างสิทธิ์ และเป็นเกมของสมเด็จฮุนเซนค่ะ ที่ต้องการจะแก้วิกฤตศรัทธา ที่เวลานี้คนในชาติอาจกำลังเสื่อมศรัทธาในการบริหารประเทศของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นลูกชายของสมเด็จฮุนเซน โดยเฉพาะเรื่องความล้มเหลวด้านเศรษฐกิจค่ะ
คนโปรดเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วไม่สามารถแก้วิกฤตอันนี้ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับพอมีวิกฤตแล้วเนี่ยสิ่งที่ฮุนเซนทำมาโดยตลอด ก็คือการสร้างชาตินิยม จากสิ่งที่มีความขัดแย้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นะครับแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าทำให้ปัญหาที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันไปปะทุข้างนอกซะ โดยการรวบรวมให้คนเนี่ยหลอมจิตใจมาที่ชายแดน นั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นการวางทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสเต็ปไว้แล้วว่ามันมีประเด็นนี้ประเด็นเดียวเท่านั้นที่จะกอบกู้ฮุนมาเนตได้ นะครับแล้วฮุนมาเนตก็จะกลายเป็นฮีโร่ทันทีถ้าเกิดว่ามีการยิงกันแบบขนาดใหญ่ เหมือนเมื่อปี สองพันแปด หรือเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับมันก็จะไปเข้าแก๊ปของฮุนเซนทันทีว่าเนี่ยฉันถูกรังแกนะอ่าแล้วก็ฉันเนี่ยอยู่ในแผ่นดินไม่ไม่มีใครหรอกครับ <laughs> บอกว่าที่ดินไม่ใช่ของตัวเองนะครับทั้งๆที่มันก็มีข้อตกลงในในเรื่องของคณะกรรมการเขตแดนระหว่างสองประเทศอยู่แล้ว นะครับทหารไทยรู้ดีไม่มีใครรู้เรื่องแผนที่ชายแดนแล้วก็เขตแดนเท่ากรมแผนที่ทหารของประเทศไทย นะครับกัมพูชาก็เช่นเดียวกันครับเพียงเพียงแต่ว่า ประเทศไทยเราเนี่ยจะใช้เรื่องเขตแดนเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนบ้านมาเป็นประเด็นในประเทศเนี่ยน้อยมาก แต่กัมพูชาใช้มาโดยตลอด
ผู้เชี่ยวชาญประเทศในลุ่มน้ำโขงตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับว่าการเดินเกมของสมเด็จฮุนเซนในลักษณะนี้เป็นการเดินเกมในรูปแบบเดิมๆครับถ้าย้อนกลับไปนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นทั้งกรณีปี สองพันสาม ครับที่ตอนนั้นมีการเผาสถานทูตไทยในกัมพูชาปี สองพันแปด ครับมีการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาหลังจากมีการพิพาทกันเรื่องของพื้นที่อ้างสิทธิ์ในปราสาทพระวิหารนะครับขณะเดียวกันปี สองพันสิบสาม ครับตอนนั้นกัมพูชาก็ไปฟ้องศาลโลกนะครับหลังจากมีการพิพาทในพื้นที่อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ปราสาทพระวิหารครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ที่ยกตัวอย่างมานะครับล้วนส่งผลดีต่อสถานการณ์ทางการเมืองของสมเด็จฮุนเซนทั้งสิ้นครับ
คือท้องถิ่นครั้งต่อไปก็คือ สองพันยี่สิบเจ็ด
ครับ
เลือกตั้งใหญ่ก็ สองพันยี่สิบแปด
อืม
ดูเหมือนว่ามันไกล
ครับ
นะครับ แต่จริงๆไม่ไกลนะ ถ้าเขาทำตาม step
ครับ
ทำ step ก็หมายความว่าหนึ่งปั่นกระแสนี้ขึ้นมาให้ดูมันรุนแรง และหาความชอบธรรมที่จะไปยื่นเรื่องต่อศาลระหว่างประเทศ และว่าด้วยเรื่องเขตแดน เพราะฉันก็เคยทำมาแล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าใช้ลูกไม้เดิมนะครับ วิธีการเดิม แต่เพื่อเอาไปกลบในสิ่งที่ตัวเองล้มเหลว วิถีตอนนี้ก็คือว่าเกมของฮุนเซนก็คือว่าพยายามเบนความสนใจของคนกัมพูชา ไปจากเป้าที่เป็นจริง เป้าที่เป็นจริงก็คือความล้มเหลวของลูกชายที่เป็นนายก แล้วบริหารประเทศชาติไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้ววิกฤตที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไร มีแต่ใครออกมาประท้วงเรื่องปากท้องเนี่ยจับหมดนะครับ
ครับ
แต่สังเกตดูสิ ออกมาประท้วงเรื่องให้แบนสินค้าไทยเนี่ยให้ออกมา
ครับ อืม
เห็นไหมล่ะ มันมันก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มันสมจริง
ครับ
แล้วก็สภาไม่ต้องกังวลฮะ เพราะทั้งสองสภานั้นคุมด้วยฮุนเซนทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ ทั้งทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภา อย่าไปดิ้นตามเกม
ฝั่งตรงข้าม